ชาร์ปอกและชาร์ปก้านใน ดี แม็ก Common Rail นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูว่า ถ้าเราอยากจะสั่งเป็นของแท้เบิกห้างเนี่ย เราสมควรจะต้องดูตรงไหนไปกันบ้างนะครับ เพื่อจะได้ สั่งแล้วให้มันตรงกับของเรานะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะรู้นะครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ ถึงรายละเอียดตรงที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆเนาะนะครับ <coughs> ก็เลยนะครับวันนี้ก็เลยนะครับมา ทำความเข้าใจแล้วก็เอามา ไขข้อข้องใจนะครับ เผื่อใครที่อยากจะรู้ก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เวลาไปสั่ง ที่ไหนนะครับ ก็จะได้สั่งมาตามที่ รถเราใช้อยู่เนาะจะได้ไม่ต้องผิดนะ เพราะว่าผมเน้นย้ำทุกครั้งเลยนะครับ ถ้าเกิดสั่งของเนี่ย ถ้าเกิดสั่งผิดมันก็เสียเวลานะครับ บางทีบางร้านสั่งผิดปุ๊บ ไม่ให้เปลี่ยนด้วยนะ เพราะยิ่งเป็นของแท้เบิกห้างเนี่ยบางที เราสั่งไปปุ๊บถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเขาจัดมาถ้าเกิดเราไปแกะของเขาแล้วเนี่ยบางทีมันก็จะลำบากครับ จะเปลี่ยนคืนมันก็จะลำบากครับ เดี๋ยววันนี้เราก็เลยนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ ไปดูสำหรับชาร์ปอกและชาร์ปก้านใน ดี แม็ก ของมาเลยว่า ถ้าเราจะมีการสั่งเนี่ย ถ้าเป็นของในห้างอ่ะเราสมควรจะดูตรงไหนไปกันบ้างนะครับ เดี๋ยว ไปดูพร้อมกันเลยครับผม นี่ก็คือชาร์ปอกและชาร์ปก้านนะครับใน ดี แม็ก Common Rail ที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ ถ้าขวางขวามือของผมเนี่ยมันจะก็คือจะเป็นชาร์ปก้าน ถ้าเกิดชาร์ปก้านเนี่ย อ่าหลักๆนะครับ การสั่งมันก็ไม่มีประเด็นนะครับ ไม่มีปัญหาก็คือสั่งได้ตามปกติเลยนะครับ ก็คือบอกชาร์ปก้าน ดี แม็ก Common Rail นะครับเขาก็จะจัดมาให้ตามปกตินะครับ ก็คือชุดหนึ่งก็จะมี สี่กล่องแบบนี้นะครับ กล่องหนึ่งก็จะมีอ่าตัวชาร์ปอยู่สอง สองชิ้นเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับตัวที่จะบอกนะครับ ก็คือเป็นตัวชาร์ปอกนะครับ ถ้าเกิดตัวชาร์ปอกเนี่ย คือหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีสีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ไม่น่าจะผิดหรอกนะครับ ก็คือจะมี สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีดำนะครับ ทีนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดเราไปสั่งเนี่ย ถ้าเกิดเราสั่งชาร์ปอกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถามกลับมา ว่าเราใช้สีอะ อะไรอยู่ นะนะครับทีนี้แหมติดนิดนึงนะครับ แล้วก็ทีนี้ที่แล้ววิธีการดูมันดูยังไง ก็คือถ้าเกิดเป็นรถนะครับที่ที่เป็นรถเดิมๆนะเป็นรถเดิมๆเราก็จะสามารถดู สามารถดูได้สองแบบก็คือเราอาจจะดูกับตัวชาร์ปนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าดูจากดูดูจากตัวชาร์ป ดูยังไงนะครับ เรามาดูกันที่ อ่าสี สีดำก่อนนะครับ เห็นไหมสีดำอันนี้คือเบอร์ของ ของเขานะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ดูถ้าดูจากตัวชาร์ปเนี่ย มันก็จะดูได้นะครับ มันจะแต้มไว้นะครับนี่ สีดำจะแต้มอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยดูจากตรงนี้ได้นะครับนี่ หนึ่งวิธีการดูแล้วสีเขียวดูยังไงก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็แกะดูปุ๊บ อันนี้คือเราดูจากจากตรงชาร์ปเก่าได้นะถ้าเกิดเป็นรถเดิมๆนะครับมันดูมันดูได้ถ้าเกิดมันไม่ลอกนะแต่ถ้าเกิดลอกเนี่ย มันก็จะมีอีกหนึ่งสูตรก็คือเป็นการคำคำนวณนะครับอันนี้มันอาจจะลึกหน่อยนะครับแต่ก็สามารถจะคำนวณให้เพื่อนๆได้อยู่นะครับอันนี้ก็คือสีเขียวนะครับก็ตามกล่องนะครับสีเขียวนะครับแท้ห้างนะฮะ หลักๆก็อยู่ประมาณนี้เนาะแต่ทีนี้ ปัญหาที่จะเกิดอีกหนึ่งอย่างก็คือหมายว่าถ้าเกิดบางคนไปเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่ปุ๊บนะครับแล้วก็ อัพจากสองพันห้าร้อยเป็นเป็น สามพัน เนี่ยบางทีมันก็อาจจะต้อง คำนวณว่าชาร์ปข้อข้อนี้ใช้เบอร์อะไรอย่างนี้เนาะใช้สีอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลลึกๆอีกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะรู้ก็สามารถจะดูให้ได้อยู่อีกเหมือนกันนะครับก็ แค่มาฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะสั่งของเนาะถ้าเกิดเขาถามมา สำหรับชาร์ปก้านก็ให้ดูไปว่าของเราใช้สีไหนอยู่นะครับก็คือ สีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับถ้าเกิดเป็นรถเดิมๆดูจากตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันลบแล้วก็ต้องคำนวณจากข้อเหวี่ยงแล้วก็จากข้างเสื้อสูบ นะนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนลึกเนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับตรงนี้ก็เราสามารถจะคำนวณให้เพื่อนๆได้อยู่นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับอะไหล่เครื่องนะครับ ใครที่สงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างจะมีนิดนึงนะครับแล้วก็ นะครับนี่นะครับแท้ก็คือแท้นะครับสโลสโลแกนของเราก็คือแท้ก็ต้องคือแท้จริงๆนะครับห้ามไปหลอกเขานะเพราะว่าถ้าหลอกเราหลอกเขาเนี่ยสักวันเขารู้มันก็จะน่าเกลียดมากนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ความรู้ก็ประมาณนี้เนาะก็ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดในการชมคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับจะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไหล่ได้อย่างถูกวิธีแบบนี้ทุกๆวันนะครับก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผม